สวัสดีครับ ผมนาย Anusorn หอมเลิศ ชอสามทับสอง รหัส ศูนย์ สอง สี่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง ฟังก์ชันตรวจจับการบุกรุกข้ามเส้นเข้ามาในพื้นที่ที่กำหนด ความเป็นมา ปัจจุบันปัจจุบันระบบกล้องวงจรปิดได้ถูกนำมาใช้ในการรักษาความปลอดภัยอย่างกันอย่างแพร่หลายในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณพื้นที่สาธารณะ ศูนย์การค้า หรือสำนักงานใหญ่ๆ ที่มีผู้คนจำนวนมาก เพื่อให้สามารถรักษาความปลอดภัยให้กับพื้นที่ได้อย่างทั่วถึง เป็นที่ทราบกันดีว่ากล้องวงจรปิดนั้นทำหน้าที่ถ่ายทอดภาพจากสถานที่ต่างๆ ที่เราต้องการ การตรวจสอบเฝ้าดูยังคงต้องใช้คนมองภาพที่เห็นอยู่บนหน้าจอ เมื่อมีกล้องที่ถูกติดตั้งตามบริเวณต่างๆ มีจำนวนมาก การเฝ้าดูและจัดการอาจจะทำได้ไม่ครอบคลุมจึงสามารถ จึงไม่สามารถใช้งานระบบกล้องวงจรปิดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีการพัฒนากล้องระบบกล้องวงจรปิดที่มีประสิทธิภาพสูง มาใช้ร่วมกับเทคโนโลยีการวิเคราะห์ภาพที่ทันสมัยเรียกว่า วี ซี เอ เพื่อช่วยในการตรวจสอบข้อมูลภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิด และแจ้งเตือนเหตุการณ์ต่างๆ ได้โดยอัตโนมัติ เป็นฟังก์ชันการตรวจจับผู้บุกรุก หากมีผู้บุกรุกเข้ามาในเขตพื้นที่หวงห้าม ระบบจะส่งแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้งานทันที การใช้งานเราสามารถสร้างกรอบพื้นที่เขตหวงห้ามได้เองตามต้องการ เป็นฟังก์ชันการตรวจจับการเคลื่อนย้ายวัตถุ การใช้งานเราสามารถสร้างเส้นกรอบพื้นที่ตรวจจับให้ครอบคลุมวัตถุทั้งหมดที่ไม่ต้องการให้มีการเคลื่อนย้ายออกไป และให้ระบบควบคุมจดจำวัตถุทั้งหมดที่มีอยู่ในกรอบเส้นภาพดังกล่าว เมื่อเหตุเมื่อใดที่วัตถุในกรอบถูกเคลื่อนย้าย ระบบจะแจ้งเตือนให้ทราบทันที วิวัฒนาการ ฟังก์ชัน Clothesline ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มเส้นบนกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี กำหนดบริเวณที่ห้ามเข้าถึง หากเส้นที่กำหนดไว้มีบุคคลเข้ามาระบบจะแจ้งเตือนแม้กระทั่งส่งเสียงหรือเตือนทันที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการตรวจจับรั้ว ตรวจสอบทรัพย์สิน และพื้นที่จอดรถที่ไม่ควรเข้าไป ซึ่งระบบนี้เราสามารถตรวจจับทิศทางการเข้าออกของวัตถุสำหรับการข้ามเส้นที่กำหนดสามารถตรวจจับบุคคลหรือพาหนะที่ข้ามเส้นที่กำหนดทิศทางและสร้างกรอบพื้นที่เขตหวงห้ามได้เองตามต้องการ โครงสร้างภายใน เทคโนโลยี ระบบจะเตือนความปลอดภัยการข้ามเส้น ด้วยการเพิ่มความฉลาดให้กับกล้องและบันทึกวิดีโอโดยยอดนิยมของเทคโนโลยีทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยที่สามารถเข้าถึงได้แบบชาญฉลาด เมื่อเทียบกับระบบเตือนภัยที่ใช้เซ็นเซอร์ทั่วไป ระบบเฝ้าระวังการกล้องมีข้อดีหลายประการ ความสามารถในการดูแลเหตุการณ์แบบเรียลไทม์ การรับข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเหตุการณ์เหล่านั้น และการให้หลักฐานที่มั่นคงและแม่นยำสำหรับการบังคับใช้กฎหมาย เหมาะสำหรับการบังคับใช้กฎหมายสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีผู้สูงวัยอยู่บ้าน และไม่มีเวลาอยู่บ้านมากนัก รวมถึงการประหยัดค่าใช้จ่ายและยังไม่ได้แยกการใช้งานหลายอุปกรณ์ ด้วยเทคโนโลยีระบบเตือนความปลอดภัยการข้ามเส้นและการบุกรุกที่มีประสิทธิภาพ ฟังก์ชันการตรวจจับการข้ามเส้น และตรวจจับคน ยานพาหนะ และวัตถุอื่นๆ ที่ข้ามเส้นเสมือนจริงที่กำหนดไว้ล่วงหน้า จากนั้นยังติดตามตรวจจับเหตุการณ์เหล่านั้นได้อย่างไทม์ หลักการทำงานโครงสร้างภายใน และการทำงานของอุปกรณ์ หลักการทำงานของระบบกันขโมยแบบไร้สายและเดินสายมีเซ็นเซอร์ตรวจจับขโมยหรือผู้บุกรุกได้ จะสั่งให้ชุดควบคุมหลักทราบ หลังจากนั้น ชุดควบคุมจะสั่งให้ไซเรนส่งเสียงดัง หรือโทรศัพท์ออกไปยังหมายเลขที่ตั้งไว้ ส่วนความสามารถเพิ่มเติมอื่น ๆ ขึ้นอยู่ในฟังก์ชันของระบบแต่ละยี่ห้อ ซึ่งอาจแตกต่างกันไป รูปแบบวิธีการเตือนในระบบกันขโมยได้แก่ หนึ่ง แจ้งเตือนด้วยเสียง สอง แจ้งเตือนด้วยการหมุนเบอร์โทรศัพท์บ้านไปยังเบอร์ปลายทาง สาม แจ้งเตือนระบบ จี เอส เอ็ม หรือ เอส เอ็ม เอส โดยการใส่ซิมการ์ด สี่ แจ้งเตือนผ่านอินเทอร์เน็ต เมื่อมีคนผ่านไฟกระพริบจะเริ่มทำงาน ห้า ไฟกระพริบจะหยุดอัตโนมัติตามเวลาที่ตั้งไว้ เมื่อมี หก เมื่อมีคนเดินผ่าน เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ ระบบจะแสดงโซนผู้บุกรุกที่หน้าจอ ไซเรนและไฟกระพริบจะทำงาน เมื่อมีการโทรออกไปยังเบอร์ที่ตั้งไว้ หรือถ้าต่อสายไฟโทรศัพท์ไว้ เจ็ด หยุดไซเรนและไฟกระพริบโดยการปิดระบบด้วยรีโมทหรือคีย์แพด การนำอุปกรณ์ไปใช้งาน ติดตั้งอุปกรณ์ ตั้งค่ากำหนดให้ไปทางไหน ไปทางไหนเช่น A ไป B เมื่อมาการข้ามเส้นจุด A ข้ามมาจุด B ระบบ เอ ไอ จะวิเคราะห์สิ่งที่ผ่านหรือ คืออะไรผ่านเมื่อไหร่ วันไหน เวลาไหน การตั้งค่าเวลาในการตรวจจับ แน่นอนว่าจะมีมันแน่นอนว่าให้มันจับตลอดได้แน่นอน แต่ต้องถามผู้ใช้งานให้แน่ใจว่าจะใช้การตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คงปวดหัวน่าดูเลย แน่นอนเรามีตารางวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ กำหนดเวลาในการตรวจจับและบันทึกได้เลย จะไม่รำคาญแจ้งเตือนแล้วจะช่วยประหยัดเรื่องในการบันทึกฟังก์ชัน เอ ไอ แจ้งเตือนเมื่อมีการข้ามเส้นที่เรากำหนดเราสามารถกำหนดให้เขาแจ้งเตือนไปยังอีเมล เซิร์ฟเวอร์ หรือ เอส ดี card โดยการจะแยกสามารถแจ้งได้หลายที่ มีเสียงร้องจากเครื่องบันทึก โชว์วิดีโอป๊อปอัพ จดหมายกล่องใน เอ็น วี อาร์ สามารถติดตั้งได้ทุกหน้างานไม่ว่าจะเป็นจุดที่เสี่ยงในการใช้งานสถานที่ เช่น โรงเรียน ห้างสรรพสินค้า โรงงาน จุดห้ามผ่านตามเวลา บ้านทั่วไป ใครข้ามกำแพงมาในบ้านเราก็รู้เลยทีเดียวว่า หรือจะติดตั้งในสวนสาธารณะ ซึ่งพื้นที่ที่มีน้ำการพลาดหรือเด็กผู้สูงอายุตกไปในน้ำ โดยไม่ได้รับอนุญาตป้องกันไว้ก่อนปลอดภัย ประโยชน์ของอุปกรณ์ในงานอุตสาหกรรม การจำแนกประเภทเป้าหมาย สามารถแยกแยะเป้าหมายในการตรวจจับ และจำแนกประเภทเป้าหมายออกเป็นมนุษย์ ยานพาหนะ และยานพาหนะที่ไม่มีเครื่องยนต์ การดึงข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพในการตรวจสอบ การเล่นภาพ ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยการดึงข้อมูลตามช่อง ช่วงเวลา และประเภทเป้าหมาย ข้อดี หนึ่ง จุดติดตามและวิเคราะห์เหตุการณ์ พฤติกรรมของ User and Network สอง จำรูปแบบของเหตุการณ์การโจมตีได้ สาม จำรูปแบบของกิจกรรมที่ทำให้เรา เบี่ยงเบนไปได้ สี่ แจ้งเตือนแอดมินทันทีที่พบการบุกรุก ข้อเสีย หนึ่ง ถ้ามีภาระงานมาก จะไม่สามารถตรวจจับผู้บุกรุก รายงานและแจ้งเตือนได้ทันทีเมื่อตรวจพบการบุกรุก สอง ไม่สามารถตรวจจับการโจมตีชนิดใหม่ๆได้ทันทีจนกว่าจะมีการอัปเดตก่อน สาม ไม่สามารถตอบสนองการโจมตีผู้ที่มีความชำนาญได้ สี่ ไม่สามารถต่อต้านการโจมตีพยายามทำให้ระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายล้มเหลว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ